นะครับก็มีนักร้องจากคุณต๊อดวังน้อยนะครับก็ได้เคยพาศิลปินคนนี้ประกาศพระอาจารย์แดงและวันนี้ก็มาร้องเพลง แสดงมุทิตาจิตให้กับพระอาจารย์แดงนำมาโดยคุณต๊อดวังน้อยนักโฆษณามือหนึ่งแห่งพระนครศรีอยุธยานะครับขอเชิญนะครับน้องโอ น้องโอ นะครับ เชิญแล้วนี่นะครับนักร้องศิลปินสาวสวยอีกท่านหนึ่งเชิญนะครับ เดี๋ยวจะให้ร้องสักกี่เพลง
แดงนะคะ
ครับน้องโอ๋นงพัฒน์กราบพระอาจารย์แดง ขอความเมตตาวันนี้เตรียมเพลงมาร้องถวายสี่บทเพลงด้วยกันนะครับ ด้วยบทเพลงแรกนะครับ คือเห็นแล้วต้องกราบพระอาจารย์แดง นะครับด้วยเพลง รวยให้รวยเถิดหนอ มาขอพรแต่เช้าพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญจำได้เปล่าชื่อเพลงยาวสองโลครึ่ง
กราบสวัสดีนะคะ พระอาจารย์แดงและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับสี่ผลงานเพลงนี้พี่ต๊อดนะคะพี่ต๊อดเป็นคนประพันธ์นะคะ เป็นคนแต่งนะคะให้พี่
ครับที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะ
ใช่
คุณต๊อดวังน้อย
ค่ะใช่ ค่ะ
เพลงรวยให้รวยเถิดหนอเข้ามาขอพรนะจ๊ะจะบอกให้โอเค ครับเรามาฟังนะครับผมที่ไม่เคยฟังเลยเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ